สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผม GM นนนากันอีกแล้ว เย้ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมมือถือกันอีกแล้วนะครับ นี่ก็ ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลยก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าชื่อเกมว่าอะไร ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ผมก็ว่ามันก็สนุกพอควรนะครับ ก็ มันเกมนี้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็น่าเล่นอยู่เหมือนกัน เฮ้ยมีคนแซงอย่าแซงผม ไป เนี่ยแซงผม มัน รีบไป เกมมือถือ เกมมือถือนี่ก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย Yes เข้าหนึ่งครับผม น่ารักกัน มา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นไงเฮ้ยอย่าแซง อย่าแซงเอ้ยมาดิครับคือว่าหรอ อ้าวแตกไป แตก อ่อนแอก็แพ้ไป ไม่ได้สักทีนี้ เฮ้ย ตรงนี้ยากจัง ต้องรีบไปฮะทุกคน เฮ้ย ก็เท่ พวกนั้นคือบอทหรือเปล่าครับทุกคน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ ว่าทำไมมันกาก โอ้ย เข้าแล้วที่หนึ่ง ง่ายดายจริงๆ น เอ้า เฮ้ย นี่ มัน เป็นไง อุ๊ย แล้วก็ เอามา เราทำก็ เอ๊ะ นี่ นี่ครับ โอ้ยมึงโค้ไม่เอาเด็กดิ เฮ้ย โทษที โทษทีครับทุกคน เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เกมนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ ตีลังกาโคตรเท่เลยครับทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ อีกแล้วอีกแล้ว เย้ ฮะ เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ยทุกคน งั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ